บนโซเชียลมีการแชร์หลากหลายสรรพคุณของใบมะยม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ สรรพคุณของใบมะยมที่เขาแชร์กันมานี้ จริงหรือเปล่าครับ
โดยภาพรวมเนื่องจากใบมะยมมีการศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหลอดทดลองแล้วก็สัตว์ทดลองการศึกษาในมนุษย์จากการสืบค้นข้อมูลไม่มีเลยก็เลยยังไม่สามารถที่จะรับรองฤทธิ์ในการใช้ของใบมะยมได้อย่าง 100%
เขาบอกว่าการดื่มใบมะยมสดปั่นสามารถช่วยรักษามะเร็งได้จริงเหรอครับ
จากการสืบค้นข้อมูลงานวิจัยเกี่ยวกับฤทธิ์ต้านมะเร็งของใบมะยมพบว่าไม่มีการศึกษาใดที่เกี่ยวข้องกับฤทธิ์ต้านมะเร็งเลยเพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถที่จะตอบคำถามนี้ได้อันนี้เนี่ยเป็นการใช้ส่วนตัวของผู้ที่ใช้สมุนไพร
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องหลากหลายสรรพคุณใบมะยมที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
คิดว่าไม่ควรแชร์ต่อเพราะว่าบางข้อมูลหรือบางฤทธิ์ที่เอ่ยมายังไม่มีการศึกษาในทางวิทยาศาสตร์เลยก็เลยอาจจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจผิดได้ค่ะ
กินสมุนไพรอย่างปลอดภัยได้ด้วยการศึกษาข้อมูลให้ครบหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ ตรวจสอบ ถามตอบ สนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ